ในคืนร้อนหลอนในคืนนี้ ซึ่งเสนอเป็นคืนที่2ในวันฮาโลวีนนี้ยังอยู่กับเรื่องราวของคุณฐากูร ในระหว่างทางที่เรารับประทานอาหาร ที่ร้านอาหารบริเวณสันเขื่อนนั้น คุณฐากูรก็ได้เล่าเรื่องราวของคุณพ่อของเขาที่ได้ประสบพบเจอ เมื่อครั้งที่คุณพ่อของคุณฐากูรเป็นพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่ต้องไปประจำอยู่ที่เขื่อน และคุณพ่อของคุณฐากูรก็ได้พบกับเหตุการณ์ ในบรรยากาศในคืนที่ร้อนอย่างนี้ ส่วนเรื่องราวของคุณพ่อของคุณฐากูรจะเป็นยังไงนั้น โปรดไปติดตาม กับคืนร้อนหลอน คืนที่2กับสาวสันเขื่อน
เขื่อนข้างบนน่ะ
อืม
แล้วแบบข้างบนมีโรงอาหารอยู่เว้ยเขาขึ้นไปเพื่อนสองคนไฟฉายก็ยาว5ท่อนน่ะ
เฮ้ยทำไม แมงวันเพียบเลย อืม
สว่างฮะ กำลังจะเพื่อนฟุบฟุบฟุบกำลังจะนอนพ่อกูนั่ง ที่โรงอาหารนั่งอย่างนี้ วันนั้นมันดึกแล้วล่ะมันไม่น่าจะมีคนอยู่แล้วใช่ไหมมันมีคนมาสะกิดข้างหลังพ่อกูก็หันไปมองอย่างเงี้ยหัน บอกเห็นเลย หน้าซีดๆผู้หญิงหน้าซีดๆใส่เสื้อสีดำแล้วผ้าซิ่นสีดำ
อืม
สีดำเลยแล้วก็ไม่พูดชี้ชี้ชี้เพื่อน
นอนนะไม่ปฏิบัติหน้าที่
พ่อ ป่าพอชี้ชี้ว่าทำอะไรพ่อกูนอนนอนนอนแล้ว
เนาะ
หันกลับไปที ไปแล้วอ่ะ
อืม
พ่อกูเลยวิ่งตามมาวิ่งวิ่งตามตามตั้งแต่วนลงล่างเลยว่าเฮ้ยมันดึกป่านนี้แล้วทำไมผู้หญิงมาอยู่บนเขื่อนได้ไงอะไรเงี้ย
อ๋ออืม
ตามดูอ่ะ สุดท้าย ไม่เจอ ไม่เจอเช้าไปขึ้นไปถามแม่ครัวที่ทำอาหารบนเขื่อนอ่ะ ว่าเอ้ยมันใครว่าเมื่อคืนเจอคนเนี้ยรู้จักไหม
อืม
เป็นแบบคนทำกับข้าวไหมอะไรเงี้ย
อืม
บอก โอ้โดนแล้วล่ะพี่โดนแล้วล่ะ ว่าเนี่ยมันมีคนลาวล่องแพมา
อืม
ตกเลือดตายอยู่เผาอยู่ตรงต้นยางตรงนั้นอ่ะ
อ๋ออืม
ชุดเนี้ยแบบเนี้ยหน้าตายอย่างเงี้ย แต่พอกูเห็นเป็นตัวเห็นเป็นคนเลย เป็นมนุษย์เลยเนี่ยแหละแต่หน้าเขาซีดเหมือนคนตกเลือด
อืมอืม
อันนั้นเป็นเรื่องที่เขาเล่าให้กูฟังหนึ่งแล้วกูรู้สึกว่ากูทำไมเขาเจอจังจังวะ เห็นเป็นตัว
ดวงจะเจอเฮ้ย
แต่พ่อกูเป็นคนไม่กลัวผีเลยไม่กลัวเลย บวชนานไง ปฏิบัติธรรมนานอะไรเงี้ย
เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องของคุณพ่อของคุณฐากูร เป็นประสบการณ์ในวัยหนุ่มที่คุณพ่อของคุณฐากูรได้ประสบพบเจอกับตัว ส่วนท่านใดที่มีประสบการณ์ในคืนร้อนหลอนเหมือนกับคุณฐากูรนี้ และอยากจะแชร์ประสบการณ์ ก็สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่าง ไม่แน่ว่า เรื่องราวในคืนร้อนหลอนคืนต่อไป อาจจะเป็นค่ำคืนของท่านก็ได้ และกลับมาพบกันใหม่กับคืนร้อนหลอนคืนต่อไป ส่วนจะเป็นค่ำคืนที่ร้อนหลอนขนาดไหนนั้น โปรดติดตาม ข้าวอีกว่า
อืม
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ยังได้สองที
โอ้ยพอได้อยู่กินไม่เยอะไอ้ก๊อฟมันก็ไม่เอาใช่ไหม
เอาดิ
เอาเดี๋ยวบอกตอนเช้า
เฮ้ยเอาข้าวเปล่าเพิ่มมาสองจานก็ได้ข้าก็กินแล้วสั่งอะไรเพิ่มมาอันนึงก็ได้
เออสั่งเพิ่มมันดีกว่าเอา
เพิ่มมาอย่างหนึ่ง
ขอข้าวเปล่าเพิ่มอีกสองครับ
หืม
สองจานครับ
แล้วมาแบ่งกันไง
ก็แบ่ง
เอาทอดๆก็ล่ะมีปีกไก่หมูแดดเดียวทอดมันข้าวผัดหรือว่าจะเอา ผัด
เพราะผัดเผ็ดกบมันก็กินเผ็ด
เอาสอง
เนาะกู
กันไม่ค่อยได้อะ
ไม่กินกบ
อืม